สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาตลาดใหม่ชลบุรี เป็นตลาดค้าส่งและค้าปลีกนะคะ เป็นตลาดตอนเช้าจนเปิดจนถึง เปิดทั้งวันนะคะแต่บางร้านเขาก็เก็บเร็ว อันนี้จะเป็นทางเข้าตลาดใหม่นะคะ แล้วก็ปกติจะมีรถเยอะมากเลย แต่วันนี้ และดูเหมือนคนน้อยๆ เราต้องเดิน เดินหลีกรถนะคะ เพราะว่ารถรถไม่หลีกเรา เดี๋ยวเราไปไปดูกันเลย ปิดปากก่อนอันนี้จะเป็นโซนผัก โซนขายผักนะคะ ฝั่งนี้ เยอะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูของสดกันนะคะ เราจะเข้ามาโซนของสดนะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึง นะคะ นี่จะเป็นโซนปลา เป็นโซนขายปลา อันนี้เขาเก็บหมดแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเรามาช้า เรามาสายแล้ว ปกติจะมาเอาไข่ปลาที่ร้านนี้เป็นไข่ปลานิลค่ะ ค่ะ ร้านนี้ เออไม่คิดถึงอ๋อนี่นะคะพ่อค้าอ๋อขายของทะเลค่ะ อันนี้ มีทั้งปูทั้งกุ้ง อ่า บรรยากาศ มีขายทุกอย่างค่ะ ใครอยากได้อะไรมาที่นี่ได้เลย เดี๋ยวเราจะไปเอาเนื้อกันนะคะ ร้านนี้ค่ะร้านเนื้อ ค่ะ สั่งเนื้อแรก คนขายสวย เราจะมาซื้อใบตองกันนะคะ เดี๋ยวไปร้านใบตองกัน เราต้องเดินระวังรถนะเพราะว่ารถไม่ระวังเรา เลย ถึงแล้วร้านใบตอง
ว่าไงมาหนึ่ง
มัดหนึ่งค่ะ
โอ้ตามแถวพี่มันแล้วแม่หนูเนี่ยลูกยาวหน่อย
ยาวๆแก่ๆเฮีย
อืมแก่ๆมัน
เอ้า
คนคนขายมันแก่แต่คนซื้อไม่แก่นะเอาไลฟ์สดอีกต่างหากอื่
ใช
ม แน่แน่แน่ไลฟ์สดอีกต่างหาก
เออ
เดี๋ยวแฟนเห็นดิฮะ
แม่ค้าเริ่มสไลด์ให้เราแล้วนะคะ
บอกด้วยหมูร้านนี้สวย
เออหมูร้านนี้สวยแม่ค้าก็สวยพูดจาก็เพราะ ถ้าใครเข้ามาตลาดใหม่เข้ามาซื้อหมูร้านนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ อ่ะโชว์โชว์หมูให้หน่อยโชว์หมูให้หน่อยเป็นแผ่นแบบไหนแผ่นที่สวยใช่ ค่ะจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แม่ค่ะจับพัก ลบมุมมากจับพักอยู่หมองเนี่ย ตอนนี้นะคะเราก็ซื้อของเสร็จหมดแล้วเรากำลังจะกลับบ้านนะคะ ฝากคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะหรือกดกระดิ่งก็ได้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย